ในส่วนของ kick sensor นะท่านผู้ชมไปหาซื้อได้จากโชว์รูมจำหน่ายครับราคาทั้งระบบเนี่ยอยู่ประมาณ สองหมื่น กลางๆโดยประมาณนะก็ใช่ว่าซื้อรถไปแล้วจะติดตั้งไม่ได้โชว์รูมเขามีจำหน่ายให้นะครับ ถ้าเทียบกับ แซด เอส นะซึ่งเครื่องยนต์พื้นฐานมาจาก เอ็ม จี แซด เอส นะโอ้โหคนละเรื่องคันนี้ขับสนุกกว่าเยอะเครื่องยนต์ ตอบสนองการใช้ความเร็วได้มากกว่า แซด เอส แบบชัดเจนเลยครับ รถที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ MG VS HEV นะครับถึงคิวที่เราได้ทดลองขับกันแล้ว MG VS HEV นะครับกับการมาในครั้งนี้ เอ็ม จี เขาเอามาเติมเต็มในคลาสของ เอส ยู วี ครับก่อนหน้านี้จะมีในส่วนของ เอ็ม จี เอส เอส นะครับซึ่งเป็น เอส ยู วี คลาสใหญ่มานิดนึงแล้วก็คลาสล่างอย่าง เอ็ม จี แซด เอส แต่ตรงกลาง เอ็ม จี ไม่มีซึ่งวันนี้ MG VS HEV เอามาตอบโจทย์ segment ตรงนี้นะครับ มิติตัวรถเนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่างทั้งสองรุ่นเลย แต่ ก็จะมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นท่านผู้ชมเห็นจาก grille หน้านะฮะ เขาบอกว่า grille หน้าตรงนี้ มีทิศทางมีต้นแบบการดีไซน์จากรถไฟฟ้าครับก็คล้ายๆกันนะเหมือนปิดทึบแต่ว่าถ้าเข้าไปดูในรายละเอียดมันจะมีการเจาะรูเพื่อระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์นะครับรวมถึงไฟที่เป็นรูปแบบของ Full แอล อี ดี เลยนะตรงนี้ก็ทำมาสวยงามแล้วก็นี่ครับที่ท่านผู้ชมเห็นสีฟ้าเนี่ยตกแต่งไว้ทั้งหมดประมาณสี่จุดด้วยกันนะครับมุมมองด้านหน้าซึ่งตรงนี้ก็จะบ่งบอกว่ารถคันนี้ ขุมพลังเป็นรูปแบบของ Hybrid นั่นเองนะครับล้อแม็กเป็นขนาดสิบเจ็ดนิ้วซึ่ง ดีไซน์ของล้อเนี่ย เป็นแบบของรถไฟฟ้านะซึ่งเป็นเรื่องของดีไซน์ซึ่งช่วยในเรื่อง aerodynamic นะครับด้านบนแน่นอนว่า เอ็ม จี ให้ซันรูฟเป็น panoramic glass ขนาดใหญ่มาอยู่แล้วนะครับด้านหลังก็เป็นมุมมองใหม่ในส่วนของ kick sensor นะท่านผู้ชมไปหาซื้อได้จากโชว์รูมจำหน่ายครับราคาทั้งระบบเนี่ยอยู่ประมาณ สองหมื่น กลางๆโดยประมาณนะก็ใช่ว่าซื้อรถไปแล้วจะติดตั้งไม่ได้โชว์รูมเขามีจำหน่ายให้นะครับ ตรงนี้เป็นภาพรวมของรถทั้งหมด เรื่องของรถภายนอก แต่ภายในไฮไลท์ก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะผู้ชม จอเนี่ยนะที่อยู่บริเวณคอนโซลเนี่ย เขาให้มาแบบสองจอขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้วทั้งในส่วนของชุดมาตรวัดและในส่วนของตัว touchpad ซึ่งเป็นควบคุมในเรื่องของความบันเทิงนะครับ iSmart ติดตั้งมาให้เรียบร้อยอยู่แล้วเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าและอันนี้เป็นคร่าวๆการทดสอบสมรรถนะในครั้งนี้นะติดตามชมกันต่อครับ เดี๋ยวเราจะลองศูนย์ถึงร้อยกันก่อนนะครับ ทางบริษัทผู้ผลิตเขาเคลมไว้ที่ไม่เกิน เก้า วินาที เดี๋ยวเราไปลองดูว่าเท่าไหร่ตอนนี้แบตเตอรี่เต็มนะฮะ ก็ แปดหน่อยๆน่าจะมีแหละ อ่ะ เดี๋ยวลองดู ห้า สี่ สาม สอง โอ้เบรกสั้นนะ ก็ในเรื่องของโหมดสปอร์ตผ่านไปนะครับ ที่ลองโหมดสปอร์ตก่อนเนื่องจากว่าแบตเตอรี่ที่เราขับมันเนี่ยมันเต็มนะครับ พละกำลังก็ได้เต็มที่นะ อ่ะมาลองในเรื่องของเข้าโค้งนะครับ ตัวช่วย กระจายแรงเบรกตัวช่วยตัดกำลังในโค้งผมก็จะลอง overspeed ดูนะว่าเข้าโค้งมันจะตัดได้ขนาดไหนนะครับมันจะช่วยเหลือขนาดไหน โอ้โหนี่กำลังตัว กล่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะสั่งการตัดเองเมื่อกี้ได้ยินเสียงนะฮะ เอส อาร์ เอส อาร์ เนี่ยไม่ได้เหยียบเบรกนะครับ ระบบมันจะช่วย drop กำลังไว้ให้นะครับ แต่ว่าองศาพวงมาลัยเกินนิดหนึ่งก็ แก้หน่อยไม่เป็นไร พวงมาลัยคมดีนะท่านผู้ชมลองที่บนถนนมานะครับ ก็กลับมาลองในสนามแข่งนี้ feeling ใกล้เคียงกันนะ ก็มีแปรผันตามรอบความเร็วอยู่แล้วด้วย ควบคุมใช้ได้นะ แต่ช่วงล่างพอมาวิ่งใน track อย่างนี้รู้สึกว่านุ่มๆไปนิดนะครับ เห็นไหมก็ คือต้องบอกว่าก็ไม่ได้ เสียการควบคุมมากมายนักนะ ระบบเขามาช่วยเหลือ ตอบโจทย์ได้ดีนะครับ การขับขี่ บนถนน หลวงหรือใน ที่เขาจัด practice ไว้ให้รูปแบบอย่างนี้นะ ว่าโอเค ถ้าเทียบกับ แซด เอส นะ ซึ่งเครื่องยนต์พื้นฐานมาจาก MG แซด เอส นะ โอ้โหคนละเรื่อง คันนี้ขับสนุกกว่าเยอะ เครื่องยนต์ ตอบสนองการใช้ความเร็วได้มากกว่า แซด เอส แบบชัดเจนเลยครับ เดี๋ยวลองในเรื่องการควบคุมพวงมาลัยอีกทีนะสลาลมผมลองจะลอง over speed ดูนะครับ เขาบอกว่าให้ หกสิบ ลองเจ็ดสิบอีกที ท่านผู้ชมเรียบร้อยครับวันนี้กับการทดสอบ MG VS HEV ครับ นอกจากรูปลักษณ์ที่ดูทันสมัยนะ อุปกรณ์ภายในทันสมัยไม่แพ้กันนะครับ ตัวจอที่เป็นจอคู่นะ ขนาดใหญ่ด้วย ไซส์ สิบสองจุดสาม นิ้วทั้งคู่นะครับ แล้วก็มีความโดดเด่นในเรื่องที่ว่าสามารถเอาภาพ Google Map เนี่ยมาโชว์อยู่ที่หน้าจอมาตรวัดได้เลยนะ ในส่วนของจอทัชสกรีนตรงกลางนะครับ เชื่อมกับสมาร์ทโฟนได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto มี Wireless Charge มาให้ด้วยนะสำหรับสมรรถนะการขับขี่ในขุมพลัง Hybrid นะครับ ปรับปรุงมันดีเลย อัตราเร่งที่ขาดหายไปสำหรับ แซด เอส ที่มีผู้ใช้เนี่ย request กันหลายคนนะครับ วันนี้ MG กลับมาใหม่ศูนย์ถึงร้อยสำหรับสมรรถนะ หนึ่งจุดห้า ลิตร พร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าในระบบ HEV ตรงนี้นะครับ ไม่เกิน เก้า วิ ผมทำได้อยู่ แปดจุดหก วินะครับ ตอนที่ไปลองที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์โหอัตราเร่งปูดปาดขึ้นมาแบบคนละเรื่องกับ แซด เอส เลยนะครับ ทั้งที่บล็อกเครื่องยนต์เป็นบล็อกเดียวกัน ช่วงล่างเหมือนกันกับ แซด เอส แต่ว่าตัวนี้เขาจะมีน้ำหนักแบตเตอรี่ที่เพิ่มเข้ามาประมาณร้อยกว่าโล ทางวิศวกรของ MG เขาบอกว่าไอตัวช่วงล่างเนี่ยมีการอัปเกรดในเรื่องของสปริงในเรื่องของน้ำมันช็อคอัพใหม่นะครับทำให้ feeling การขับขี่ดีขึ้นช่วงล่างแน่นขึ้นเยอะเลยนะฮะภาพรวมการทดสอบวันนี้ครับระยะทางประมาณ เก้าสิบ โลนะครับ ผมใช้ MG VS มาก็หลายย่านความเร็วมาก แล้วก็ค่อนข้างจะใช้ความเร็วสูงพอสมควรนะครับในการเดินทางมาที่นี่ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะ ในส่วนของ Eco Sticker เคลมไว้ ยี่สิบสี่จุดสี่ ครับ แต่วันนี้อย่างที่บอกว่าใช้สมรรถนะหนักมากของเครื่องยนต์ของตัวสมรรถนะของ Hybrid นะ ตอบโจทย์การทำงานได้ดีเลยครับ ขับขี่ดีพวงมาลัยแน่นนะครับ ในส่วนที่ผมอยากให้ปรับนะครับ นั่นคือเสียงจากข้างนอกที่เข้ามาในห้องโดยสาร เสียงค่อนข้างจะเข้ามาดังพอสมควรนะ แต่ว่าความเร็วสัก แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องที่ถ้าปรับได้เนี่ยผมมองว่าคันนี้ perfect สำหรับราคาค่าตัว MG VS HEV มีอยู่ สอง รุ่นนะ รุ่น D แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนรุ่น X นะครับ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เขาก็จะมี choice ในส่วนของหลังคาที่เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ภายในเป็น two-tone กับภายนอกที่มันเป็นสีเดียวกันที่ไม่ใช่หลังคาดำตรงในส่วนของหลังคาดำก็เพิ่มเงินขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะ ผมมองแล้ววันนี้น่าสนใจสำหรับ MG VS HEV คู่แข่งในตลาดเยอะนะครับกลุ่มนี้ Toyota Cross ก็ใช่ Honda เอช อาร์ วี ก็ใช่นะครับ รวมถึง เอ่อ เอส ยู วี Hybrid ต่างๆนิสสันคิกเองก็ใช่แหละแต่เขามีทีเด็ดกว่าชาวบ้านตรงที่ว่า ระบบต่างๆเนี่ยที่ให้แบบไม่มีกักในราคาที่ถูกที่สุดในตลาดณวันนี้นะสำหรับขุมพลังที่เป็นรูปแบบของ Hybrid นะ ก็ลองไปดูนะครับ รถที่น่าสนใจอีกหนึ่งคัน MG VS HEV ครับ ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของ New MG VS HEV ที่เราได้ทำการทดสอบในวันนี้ครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยกับ AutoMotorThailand ครับ ทั้ง YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage ครับ ส่วนเว็บไซต์เราใช้ชื่อเว็บไซต์ว่า auto world thailand dot com นะครับ เข้าไปอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวกันได้ตามนี้เลยครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ